สวัสดีครับวัยรุ่นอเมริกา คลิปนี้น่าจะนานแน่นอนนะเพราะผมจะไม่ตัดต่อด้วยเพราะผมขี้เกียจจัดๆแล้ววันนี้เรามีพฤหัสว่างสามตัวนะครับ ไม่ใช่แค่นั้น ทรัพยากรเราก็ไม่ได้ดองรอไว้เลยนะ ดังนั้นน่าจะเป็นอะไรที่ <coughs> ยาวนานแน่นอน ทำไมผมถึงใช้ไม่ได้ มีหลุมศพเหรอ ไม่เห็นหลุมศพเลย เจอแล้วนะครับ น่าใช้ได้แล้วเนาะ ฮัลโหล ยังอีกเหรอ มีอะไรอีกอะ คือมันหายากหรือไงหลุมศพเนี่ย ได้ยัง อ่ะได้แล้วนะครับ โอเคแล้วก็มาเลยนะ อันนี้ก็ช่างมันนะ คุยอะไรไม่น่าสำคัญของเรา แล้วก็มาเก็บเพชรตรงนี้นะครับ สำคัญต่อชีวิตเรามาก ตอนนี้เรามีสามร้อยเพชร ถามว่ามันได้เยอะไหม มันก็เรื่อยๆนะครับ แป๊บๆ เพลินๆ เดือนสองเดือนก็ครบพันเพชร อะไรเนี่ย กดโดนอะไรไม่รู้นะครับ เอ่อ วันนี้ต้องอัพฮีโร่สักหนึ่งตัวด้วยนะ หวังว่าจะเป็น Royal Champion เราก็จะมาเล่นเซตที่ผมเตรียมไว้ตั้งแต่รอบที่แล้ว แต่ยังไม่ได้ดูเนาะ ก็เป็นบอลลูนมังกร Dragon Rider แบบนี้เลยนะ โอ้ หลังนี้มีล้านห้าเลยนะครับ ไม่ควรพลาดจริงๆ เล็ง Air Sweeper พร้อมกับ Air Defense ลดเสียงเกมเล็กน้อยถึงปานกลาง ไม่โดน Air Defense แต่โดน Air Sweeper อยู่นะ ไม่แย่นะครับ อันนี้มา Air Defense เลย ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  King Royal Champion บอลลูน ปุ๊บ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  แล้วก็ เอ่อ ปาตรงนี้แล้วกัน โอเค มันก็จะบุกเข้ามาอย่างนี้นะครับ กด skill ไป เราตีจากด้านบนเลยแล้วกัน ตุ๊ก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 น้ำยาค้างคาว โอ้ย ตรงนั้นมี Wizard Tower นี่ผมมองไม่เห็นได้ยังไง น่าจะยังไม่เป็นไรมากมั้งครับ ยิง fireball เข้าไป ปุ๊บ ผม Monolith อึดมากเลยนะ โดน fireball ยังไม่พังเลยเหรอ มันทำมาจากอะไรวะ โอเค ค้างคาวก็เคลียร์ด้านข้างนั้นให้นะครับ แต่มันจะเคลียร์ได้ดีอยู่นี้นะผมไม่เห็น ผมไม่เห็น Wizard Tower Wizard Tower ก็สามารถจัดการกับค้างคาวได้ค่อนข้างจะใช้ได้ดีเลยนะ ก็ถ้าใช้ค้างคาวต้องดูดีๆเลยว่าแบบมีป้อมอะไรที่ต้องกังวลบ้าง ก็ที่ต้องกังวลก็จะมี Town Hall นะครับ เคลียร์ค่อนข้างจะง่าย Inferno Tower แบบโหมด multi Scatter Shot Wizard Tower ประมาณนั้นนะครับ ที่ถ้าเราใช้น้ำยาค้างคาวเนี่ยต้องดูให้ดีนะฮะ ไม่งั้นก็จะเป็นปัญหาแบบนี้ได้ หลังนี้น่าจะร้อยนะครับ หวังว่าจะทันเวลานะ เพราะว่าทหารเราเหลือแน่นอน แต่ว่าเวลาจะเหลือไหม <laughs> ต้องมาลุ้นกันนะครับ เหลือ Dragon Rider แค่หนึ่งตัวกับ Air Defense อาวุธสุดท้ายแล้วอ๋อโอเค ไม่เหลืออะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Archer Queen ก็ โอ้ อันนี้ต้องเดินมาอีกรอบหนึ่งนะ หนึ่งนาที โอเค น่าจะทันแบบสบายๆ แล้วก็รอเลยนะครับ ฮีโร่เราอยู่ครบสามตัว มีแค่ Royal Champion ที่จากเราไปแล้วนะ โอ้โห เราตีไม่ได้ร้อยมานานมากแล้ว ดีใจเลยไหมอย่างนี้ วันนี้เรามี Pet House ต้องอัพได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่า Pet House สามารถอัพได้อีกเลเวลไหม เพราะถ้าอัพได้อีกเลเวลหนึ่งก็จะได้เป็น Spirit Fox แล้วนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ผมอยากได้มากๆเลยหนึ่งตัว อะไรเนี่ย โอ้โห มีแบบขายของกันแบบนี้ด้วยเหรอ จำได้ว่าแต่ก่อนไม่เห็นมี อัพไม่ได้นะ ต้องเป็น Town Hall สิบหกถึงจะได้ Fire Spirit Frog อืม ก็เดี๋ยวเราเริ่มอัพ Phoenix นะครับ Phoenix ก็เป็นตัวที่ดีมากอีกหนึ่งตัว มันเป็นอมตะเลยนะ สุดยอดจริงๆ มีอะไรให้เก็บบ้างนะครับ เราจะได้แบบไม่ต้องปล้นเยอะไง ขี้เกียจนะ ไม่ใช่อะไร เปลี่ยนเป็นเพชรให้หมด อะไรที่แบบมันไม่ได้ช่วยเร่งเวลา ก็เปลี่ยนเป็นเพชรไปแล้วครับ อืม เพชรเฮาอัพไม่ได้ วิทัศน์หนึ่งตัวเอาไว้อัพ เอ่อ อาไอฮีโร่ ดังนั้นเราก็จะเหลือเอ็กโบหนึ่งอัน และอีกหนึ่งอย่างเราจะอัพอะไรนะครับ มีอะไรถูกๆให้อัพไหม ผมเริ่มมองหาแล้ว <laughs> เอ่อ Root Rider โอเค งั้นก็เป็น Root Rider X-Bow แล้วก็ฮีโร่สักหนึ่งตัว ซึ่งน่าจะเป็น Royal Champion ตามนั้น มาปล้นกันนะครับ ตอนนี้เรามี plan plan และไม่ใช่แผนพูดผิด มันเป็น plan เออ น้ำมันเราก็ต้องใช้นะก็ตีหลังนี้เลยละกันนะ มีน้ำมันถึงหนึ่งหมื่น ซีซาร์อยู่ ยิงไป Air Sweeper พังสองอัน สวย เอ่อ คิงด้านบน แล้วก็ปุ๊บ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  แล้วก็ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ปุ๊บ ปั๊บ แล้วตรงนี้ปุ๊บ อ่า แล้วก็มันเคลียร์ตรงนี้ให้ใช่ไหม เราจะเจาะจากเคลียร์ด้านนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ใช้น้ำยาค้างคาว Wizard Tower เอา Royal Champion มัน ผมนึกว่า Royal Champion จะเดินมาตีให้ก่อน แต่มันยังไม่ยอมมาตีให้ผมอะโอเค มาตีละ Fireball เข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้โดน Inferno ด้วยไหม What the fuck ไม่โดน Inferno ได้ไง แต่ไม่เป็นไรนะครับ ได้เหมือนกันแล้วดูดิ โอ้ โดนกับดัก ปกติค้างคาวเนี่ย มันจะไม่โดนกับดักนะ แต่น่าจะเพราะว่าพวกมังกรมันเข้าใกล้นะ มันก็เลยแบบโดนกับดักไปด้วย หรือว่ามันโดน nerf ไปแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะเท่าที่ผมรู้คือค้างคาวมันจะไม่ดึงกับดักเองนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นข่าวเก่าข่าวใหม่ยังไงนะ หลังนี้ก็ร้อยไปอีกหนึ่งหลังนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ วันนี้มีแต่ร้อยนะครับ หลังนี้ได้ถ้วยเยอะด้วยนะ ยี่สิบสองถ้วย น้ำมันอีก เก้าพัน นะครับ น้ำมันหลักหมื่นเนี่ย ถือว่ากำลังดีเลยนะ กำลังเยอะเลยนะ อันนี้อะไรเนี่ย สีตกเหรอ คือมันเป็นธีมอะไรก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เป็นแบบธีมขาวดำนะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็น reference มาจากอะไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ติดตามข่าวสารอย่างแท้จริง เราเป็น casual player ผู้เล่นทั่วไป อะไร ช่างมันเถอะครับ เออ หกแสนเหรอ อู้ย แต่ก็ดูยากอยู่นะครับ มองหา Air Sweeper โอ้ รอแป๊บ รอมันเล็งบาแลก แล้วยิง โอ้โห แม่นมากๆ แล้วก็จะปาน้ำยาสายฟ้าตรงนี้แล้วกันนะครับ สี่ขวด Inferno อยู่ด้านล่างหมดเลยเนาะ งั้นเราก็จะส่งคิงด้านบนนะครับ อย่างนี้ ผมจะตีจากด้าน ด้านบนดีกว่า เพราะมี Scatter Shot เยอะ ผมจะได้แบบให้น้ำยาค้างคาวมันเล่นด้านล่างได้ น้ำยาค้างคาวก็จะเล่น โอ้ แต่ข้างล่าง Wizard Tower เยอะมาก โอ้ no ไม่รู้จะได้ไหมนะครับ Wizard Tower น่าจะน่ารำคาญว่ะ ต้องลองดูนะว่าจะได้ไหมอ่า Wizard Tower พังลงไป เอ่อ Warden อยู่ตรงนี้ แล้วก็ยิง Fireball เข้าไปครับ บึ้ม พังทั้งหมด โอ้ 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 ได้อยู่นะ ดูดีอยู่นะครับ ดูดีอยู่นะ จริงๆผมควรปรับ Warden เป็นโหมดบินนะครับ เพราะว่าเราเล่นกับมังกรไง เอา Warden บินมันจะได้ไม่โดนปืนใหญ่ตีฟรี หรือก็คือ Cannon นั่นเอง ฮะ ไอ้เรื่องนี้ผมตาย โอ้ shit อาจจะไม่ร้อยวะ โอ้ อาจจะไม่ร้อยนะครับเนี่ย มาดูว่าคิงจะสามารถ ทนการ โดน minion Prince ตีไปจนจบได้ไหมนะ เพราะว่าคิงจะตี minion Prince ไม่ได้อย่างแน่นอน เหมือนจะทนไม่ได้ว่ะ โอ้เสียดาย Archer Queen ตายได้ยังไงนะครับผมงงมาก โอ้จบเลย ต่อครับ อืม น้อยไป เฮ้ย ผมควรลดถ้วยดีนะครับ ถ้าลดถ้วยเราก็จะปล้นได้ค่อนข้างจะง่ายดายมาก อู้หลังนี้รวยมากนะครับ เรามองหา Air Sweeper ก่อนเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ Air Sweeper น่าจะ จัดการได้ยากนะ เอ่อ อืม งั้นเราเล็ง Air Defense ตรงนี้สองอัน โนโนไม่โดน คิงตรงนี้ครับ อันนี้ตรงนั้น โอ้ผมตีจากด้านนี้เลยแล้วกัน เลยแชมเปี้ยนตัดขอบตรงนั้นไปนะครับ แล้วก็ ด้านบนน่าจะ เคลียร์ลงมาได้นะ ยังไง รอเมาท่าพังลงไปแล้วผมจะยิงโอ้ยไม่ได้ต้องรอนั้นพังด้วยนะ พังแล้วยิง เอ้าเมาท่ายังไม่พัง โอ้ my god ไม่สวยเลยนะครับ ไม่โดนอะไรดีๆเลย เอาแล้วทำไมน้ำยาค้างคาวข้างบนมันจัดการอะไรไม่ค่อยได้เลยวะเนี่ย เอาทาวฮอก็ไม่แตก โอ้โห ตีพลาด ตีพลาดในบ้านที่แบบโคตรรวยเลยนะ เสียหายหลายแสนเลยว่ะ โอเคพอเลยแล้วกันนะครับ โอ้ไม่งั้นเราต้องได้เยอะกว่านี้อีกเยอะนะ ไปกันต่อครับ โอ้เราก็อาจจะเจอหลังรวยๆ มันยากนะเนี่ย แปดแสนโอ้แต่อยู่ข้างในว่ะ อยู่ข้างในเราต้องกลัวไหม ต้องกลัวนิดหน่อยนะครับ โอ้ย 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 อ่า นี่แหละครับที่ผมตามหา มองหา Air Sweeper อยู่ตรงนี้สินะ มันพัง Air Defense นะครับ หวังว่าจะโดนสองอัน <laughs> ไม่โดนสักอัน แต่โดน Air Sweeper แทนนะ สลับกัน หลังนี้ผมจะตียังไงดี เดี๋ยวผมใช้ เอ่อ King ไปด้านบน แล้วแชมเปี้ยนไปด้านข้าง Stone Slammer อย่างนี้ แล้วก็ไรเดอร์ มังกร บอลลูน และจากนั้น ตรงนี้ผมก็จะใช้ ตุ๊ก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  น้ำยา มหาเสน่ห์ ยิงใส่ Monolith เลยแล้วกัน บึ้ม สวย ด้านบนว่ายังไงนะครับ ด้านบนว่ายังไง ไหลมาอยู่ครับ Eagle พังลงไป ยังไหลอยู่นะ อุ้ยแต่ถ้าเข้าใกล้ Town Hall แล้วแป๊บเดียวก็ตายห่าหมดแล้วนะ โอ้ มันล่องหน Town Hall น้ำยาล่องหนว่ะ แต่แล้วอย่างไร โอ้โห แล้วดูทหารผมแม่งเดินไปตีทุกคนเดินไปตี Minion Prince อย่างพร้อมใจกัน แล้วทุกคนก็ปล่อย Town Hall ไว้ซะงั้น อ่า Town Hall พัง หลังนี้ก็ร้อยอีกหนึ่งหลังนะ โอ้ วันนี้ร้อยสามหลัง น่าจะร้อยเยอะมากเลยนะในช่วงนี้ โอ้ สไปเดอร์แมน ผมนี่มันเก่งจริงๆนะครับ Dragon Rider เป็นโครงกระดูกข้างในนะเนี่ย เพิ่งเห็นหน้าตามันชัดๆ พอหรือยังนะครับ สิบล้าน ในนี้ผมมีอีกหน่อยหนึ่งกดมาเลยนะครับ สิบสองล้านพอดีเป๊ะ อัพไปเลยนะครับ Barrack เอ้ย Barrack ใช้ สิบสองล้านหกแสน งั้นต้องไปอีกสองไม้ ยกเว้นจะเจอบ้านแบบนี้ สวยครับ มองดู Air Sweeper สองอันตรงนี้ แล้วเราก็จะยิงเปิด Town Hall หรอ โอ้ เล็งยากมาก ต้องรอมันตี Gold Storage แล้วเราค่อยยิงนะครับ ยิง โอ้ โดน แต่ว่าแบบ แล้วผมต้องตีจากด้านบนแล้วกันนะครับ เราก็จะใช้ Royal Champion ตัด King ตรงนี้ Stone Slammer ปุ๊บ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  Dragon Rider ปุ๊บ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  มังกร แล้วก็บอลลูน ปุ๊บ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  อ่า โอ้ ผมใช้ King ไปตรงไหนเนี่ย ตรงนี้นะครับ มันก็น้ำยาค้างคาว Inferno Tower พังปุ๊บ ยิง Fireball เข้ามาปุ๊บ เอ้า ไม่โดน Town Hall โอ้โห เสื่อมอีกแล้วอะ ตรงนี้ค้างคาวก็เคลียร์ข้างๆให้ Archer Queen ตายแล้วเหรอ อ๋อ ยัง แต่ Healer ไป heal Warden แทนนะครับ ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร Town Hall พังลงไปครับ สวย ตอนนี้เหลือฝั่งฟากด้านบน ไม่รู้จะไหวไหม น่าจะยากมากเลยนะเนี่ย อืม Inferno จ่ออย่างนี้ โอ้ no งั้นยอมแพ้เลย แล้วก็ได้โบนัสเรียบร้อยนะครับ เพียงพอไหม ขาดน้ำมันอีกนิดหน่อยวะ โอ้ ไม่ อีกหนึ่งไม้ ต้องใช้น้ำมันแสนหกนะครับ ตอนนี้เรามีแสนห้าแปดหมื่น เจ็ดพัน อยู่แค่ตรงนี้ด้วย สบาย ไม่คิดอะไรเลยนะครับ จัดไปวัยรุ่น เราแชมเปี้ยนเข้าข้างไปเลยนะครับ แล้วผมก็จะใช้คิงเดินด้านไหนดี ด้านนี้ คู่กับน้ำยาสเกลิตุน ผมจะใช้น้ำยาสเกลิตุน เออ น้ำยาค้างคาว พูดผิดนะครับ ไม่ใช่น้ำยาสเกลิตุน โอ้ มีฐานแคลนด้วยนะครับ โอ้ชีบาลา เอาวัดอีเวอร์ ขี้เกียจรอนะครับ เราก็มาอัพกันเลยนะ ที่เราจะเล็งเอาไว้ก็จะมี บาแลก อันที่หนึ่ง เอ็กโบ อันที่สอง และสุดท้ายนะครับ รอยัลแชมเปี้ยน อันที่สาม ตุ้ม โอเคครับ ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของวันนี้ละ บ๊ายบาย